รู้หรือไม่อุบัติเหตุ 7 วันอันตราย ช่วงสงกรานต์ในปีที่ผ่านมา สูงสุดถึง 3,724 ครั้งค่ะ โดยสาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุในช่วง 7 วันอันตราย มาจากอะไรบ้างมาดูกันนะคะ ขับรถเร็วร้อยละ 38.22 ดื่มแล้วขับร้อยละ 23.97 ตัดหน้ารถกระชั้นชิดร้อยละ 17.57 และยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดมีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ รถจักรยานยนต์ร้อยละ 80.46 ค่ะ รถปิกอัพหรือรถกระบะ 7.43 รถเก๋ง 3.85 ค่ะ ดังนั้นเพื่อที่จะไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงจากการเกิดอุบัติเหตุ โอนความเสี่ยงเหล่านั้นมาให้เราดูแลได้นะคะ เพียงมีประกันชั้น 1 2 2บวก3บวกหรือประเภท 3 ติดรถไว้ก็สามารถเที่ยวได้อุ่นใจในทุกเทศกาลได้ค่ะ
ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้พวกเราด้วยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์ Designinsure มาได้เลยนะคะ เรายินดีเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านเข้าใจประกันภัยได้มากขึ้น ให้เราดูแลประกัน คุณมั่นใจได้